Å gjøre en god figur หมายถึงการสร้างความประทับใจ การแสดงออก ทำตัวให้คนชื่นชม หรือทำให้คนอื่นมองเราในแง่บวก ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Det er viktig å gjøre en god figur når du møter nye kollegaer. สิ่งที่สำคัญคือต้องสร้างความประทับใจเมื่อคุณพบเพื่อนร่วมงานใหม่ Det å gjøre en god figur handler ikke bare om klær, men også om hvordan du oppfører deg. การสร้างความประทับใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับท่าทีและพฤติกรรมของคุณด้วย Hvis du forbereder deg godt, kommer du garantert til å gjøre en god figur. ถ้าคุณเตรียมตัวมาดี คุณจะต้องสร้างความประทับใจได้แน่นอน Han gjorde en god figur på sin første dag på jobben, og alle fikk et godt inntrykk av ham. เขาทำตัวได้ดีมากในวันแรกของการทำงาน และทุกคนรู้สึกประทับใจในตัวเขา Hun gjorde en god figur under konferansen og fikk mye ros fra deltakerne. เธอแสดงออกได้ดีมากระหว่างการประชุมและได้รับคำชมจากผู้เข้าร่วมหลายคน คำนี้ใช้ได้ทั้งการสัมภาษณ์งาน การพูดในที่ประชุม การเจอคนใหม่ๆ หรือสถานการณ์ที่อยากให้คนอื่นมองว่าเราดูดี ขอบคุณที่ติดตามค่ะ